สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคนชูบมาดูมื้อเย็นของกบ ผัดกะเพรานะคะ มื้อเย็นของกบก็คือผัดกะเพราโอ้ยเผ็ดสะใจมากเลยทุกคน แล้วก็นี่ค่ะ <laughs> ไข่ดาวนะคะ ทุกคนแบบ ไม่สวยงามสักเท่าไหร่ เพราะว่าสวยสามีบอกว่าสวย เพราะว่ากบคล้ายๆว่า เอาไข่ขาวลงไปทอดก่อนทุกคนแล้วก็เอาไข่แดงลงไปทีหลังทีนี้กบเอาไปใส่แล้วมันก็แตก <laughs> ผัดกะเพราไข่ดาวนะคะ คุณอำนาจเขาเลิกงานมาดูค่ะ กบย้ายขา กบย้ายต้นคริสต์มาสไว้ตรงนี้อีกแล้ว <laughs> แต่มันเลยมาแล้วไง มันเลยคริสต์มาสมาแล้วไง ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ มันไม่ได้อยู่ตอนแรกมันอยู่ข้างบนนี้ แล้วก็อยู่ข้างล่าง แล้วก็ย้ายมาฝั่งนี้นะคะซานต้ากบก็มาอยู่ตรงนี้ นี่กบได้นี้มาทุกคน Happy New Year สีมันที่รักสีเหมือนกับดาวเลย Happy New Year นะคะทุกคน มาดูนี่ เหลือขวดหนึ่งค่ะ ทุกคนจ๋าหมดแล้วหมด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  พอนางรู้ว่าหมด นางก็ไปนี่ค่ะ <laughs> พอนางรู้ว่ามันหมด นางก็ไปที่นี่ค่ะ ทุกคน ที่นี่คือที่ไหนคะกบ ที่นี่ก็คือ Trader Joe โหถุงน่ารักมากเลยทุกคนจ๋ากบก็มาทักทายตอนเย็นนะคะ ทุกคน กบก็จะถ่ายคลิปในชีวิตประจำวันของกบนี่แหละนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กบนะ กบก็ถ่ายชีวิตของกบในทุกๆวัน กบเจออะไรทำอะไรกบก็ถ่ายนะ เพราะว่าชีวิตกบอยู่บ้านนะทุกคนส่วนมากก็ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตกับข้าวมั่งออกไปข้างนอกมั่งคือน้ำองุ่นนั่นเองนะทุกคน เพราะว่ามันหมด มันเหลือขวดเดียว นางก็ถ้าเหลือนิดหน่อยนางก็จะซื้อมาไว้ให้กบ ซื้อมากี่ขวดมาทายกันค่ะ นางก็บอกว่าซื้อมา2 ขวด3 ขวดทุกครั้งแหละแต่ไม่เคยซื้อให้หนู2 ขวด3 ขวดตามที่นางบอกสักทีนึง5 ขวด <laughs> ซื้อมาทีก็ นี่ค่ะทุกคน น้ำองุ่นนะคะ ราคาจ่ายไปเท่าไหร่ 38 เหรียญนะทุกคน โอเคค่ะ ทุกคนกบก็มาทักทายนะคะ เอาคลิปมื้อเย็นมาทักทายนะคะ ทุกคนจ๋า ก็ไม่มีอะไร อย่างที่บอกกบก็จะถ่ายทอดชีวิตของกบนั่นแหละทุกคน ชีวิตในแต่ละวันของหนู ให้ทุกคนได้ชม กินข้าวนอกบ้านบ้างช้อปปิ้งบ้างนะ ขอโทษนะคะ มีมือหนึ่งไม่คุณอำนาจก็
แล้วก็เป็นอะไร
<laughs> ฮะเกินมา มันอยู่ในตู้เย็นหนึ่งขวดของหนูอ่ะ หนูแช่ไว้อ่ะ แล้วที่รักซื้อมาเกินหนูก็ไม่มีที่วาง นางก็ประมาณบอกว่าเกินดีกว่าขาดนะ อย่าให้นางพูด เพราะถ้านางพูดก็อาจจะ <laughs> เกินดีกว่าขาดนะที่รัก ฉันไม่อยากไปบ่อย <laughs> โอเคค่ะ ทุกคนไปแล้วขอบคุณที่รับชมคุณอำนาจบ๊ายบายหน่อย <laughs> บ๊ายบายค่ะทุกคน